สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกคนเนาะค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับยายผึ้งแบ่งปัน มื้อนี้ยายผึ้งบ่ได้พามาเปิดราคางัวหรือว่าควายเด้อค่ะ จะพามาเปิดแบ่งปันพันธุ์หญ้าซิกแนลเลื้อย เป็นคลิปจากทางบ้านเพิ่นส่งมาเด้อค่ะ เพิ่นมีท่อนพันธุ์หญ้าซิกแนล พิกัดเพิ่นก็อยู่บ้านเสาหลีก อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญเด้อค่ะ หญ้าซิกแนลเลื้อยเพิ่นค่ะ กิโลละ 5 บาทค่ะเพิ่นว่า คุณสมบัติของหญ้าซิกแนลเลื้อยก็เป็นหญ้าที่สามารถเจริญเติบโตได้ดีในที่ลุ่มแล้วก็ที่ดอนเด้อค่ะ ทนแล้ง ทนน้ำขัง สามารถปลูกในนาแล้วก็ในร่องยางพาราก็ได้ มีลำต้นสีเขียวอวบอ่อนนุ่มเด้อค่ะ เหมาะสำหรับเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายค่ะ สามารถตัดให้กินได้เลยค่ะ บ่ต้องเสียเวลาไปบดให้ยาก ให้ผลผลิตต่อไร่สูงเด้อค่ะ รอบตัดก็เร็วค่ะ 25 ถึง 30 มื้อนี่ตัดให้งัวควายกินได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าสินำมาเฮ็ดท่อนพันธุ์ เพื่อที่จะปลูกขยายไปเนาะค่ะ ก็สิใช้เวลาประมาณ 2 เดือน พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่สนใจต้องการหญ้าซิกแนลเลื้อยไปปลูกหรือว่าบ่มีหญ้าให้งัวให้ควายกินเนาะค่ะ ก็ซื้อกับเพิ่นได้ค่ะ เพิ่นก็ส่งให้ กิโลละ 5 บาทค่ะ สนใจก็โทรไปสอบถามกับเจ้าของเพิ่นเลยเด้อค่ะ หรือว่าไปหาเพิ่นได้เลยค่ะ สนใจโทรไปหาเพิ่นเลยเด้อค่ะ พ่อส่วย เบอร์โทรเพิ่นกะ 098-776-5003 เพิ่นอยู่บ้านเสาหลีกค่ะ อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ หญ้าเพิ่นก็งามงามค่ะ หญ้าตัวนี้ยายผึ้งก็ปลูกคือกันเด้อค่ะ เกิดดีขนาด ตอนแรกนึกว่าจะบ่เกิด พออันแล้งๆ ไปแหน่ หญ้าตัวอื่นตาย บาดนี้พอฝนตกมาใส่แหน่ หญ้าตัวนี้ขึ้นทับเบิดค่ะ ตัดสองสามรอบ ก็จะเหลือแต่หญ้าซิกแนลเลื้อยเด้อค่ะ บัด ตัดให้งัวให้ควายกินดีขนาดค่ะ ผู้ใดบ่มีหญ้าให้งัวให้ควายก็ซื้อนำเพิ่นไปปลูกเลยค่ะ ขยายดีขนาด น้ำขังก็บ่ตายค่ะ น้ำท่วมนะคะ บ่ตาย สำหรับคลิปเปิดแบ่งพันธุ์หญ้าซิกแนลเลื้อยก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สนใจก็ไปเบิ่งกับเพิ่นเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องยายผึ้งนำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ